สวัสดีครับ ผมสมยศธมทัศน์นะครับ วันนี้มาดูไม้พอตเพาะเมล็ดนะครับ ที่เราเพาะเอาไว้ครบกำหนดแล้วนะครับ นี่เป็นชูแมนนะครับ อายุ สี่เดือนแล้ว นี่นะ นี่คือวันที่ที่เราเพาะ เห็นไหมเอ่ย เห็นนะ ก็คือวันที่ถ่ายวันนี้วันที่เท่าไหร่นะสามสิบ มกรา อ่ามา นี่นะครับ ตั้งแต่เราเพาะวันแรกโรยเมล็ดเสร็จใส่ถุงเสร็จปุ๊บ เราก็เอามาไว้ตรงนี้เลย ตั้งแต่วันแรกให้อยู่ตรงนี้สี่เดือน ห้ามย้ายไปไหน ดูแสงดูมุมให้ดีอย่าให้โดนแดดจัดนะครับ สังเกตดูทุกถุง จะมีน้ำขังนิดเดียวนะครับ ผมไม่หล่อน้ำ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ไม่มีหล่อน้ำนะครับ ไม่มีหล่อน้ำ เมื่อเราไว้ตรงนี้สี่เดือนแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะต้องปรับสภาพเขาออกมาเลี้ยงข้างนอก ของผมก็ตรงไหนตรงนี้แล้วกันเนาะ เนี่ยยางหนังยางตัวเนี้ยเราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ พอสี่เดือนมันจะเปื่อยพอดี เราก็ดึงออก ดึงออก เปิดถุง ขี้ขึ้นมา แล้วก็เปิดแง้มไว้ แล้วก็วางกลับที่เดิม อันนี้เป็นชูแมนนะครับ เมื่อกี้เป็นขนนกเหลืองรวมสีดอกพอเราเปิดเอาไว้อย่างนี้แล้ว เราก็จะให้เขาอยู่แบบนี้ไปก่อนหนึ่งสัปดาห์นะครับเจ็ดวัน เพื่อให้เขาเริ่มปรับสภาพตัวเองเข้ากับอากาศภายนอก พอครบเจ็ดวันแล้ว เราก็จะยกขึ้นข้างบน ยกมาทั้งถุงเลยนะครับ ยกมาทั้งถุงอย่างนี้เลย ระหว่างเปิดเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ปล่อยไว้เฉยๆเลย ไม่ต้องเติมน้ำไม่ต้องรดน้ำคือปล่อยไว้อย่างเงี้ยเฉยๆพอครบเจ็ดวันแล้วก็ขึ้นมาไว้วันนี้อีกประมาณเจ็ดวัน หรือจนกว่า ดินในกระถางจะเริ่มแห้ง ผมจะปล่อยจนแห้งเลยนะครับ บางทีกินเวลาถึง สามสัปดาห์ บางทีก็หนึ่งเดือน ต้นอ่อนไม่เป็นไรครับ แต่เป็นการฝึก ให้เขารู้ว่าเขาต้องออกมาอยู่แบบแห้งแล้งระบบเปิดแล้ว เพราะว่าเขาอยู่แบบเนี้ย มันชื้นตลอดเวลา เขาต้องต้องปรับต้องให้เขาปรับตัวขึ้นมาอยู่ว่า เริ่มมีการงดน้ำ ไม่ให้เขากินแล้วปุ๊บเขาก็จะแข็งแรง พอแห้งดีเรียบร้อยปุ๊บผมก็เอาออก ออกจากถุง แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มตอนเช้า จากนั้นตอนเย็นแล้วก็ให้ปุ๋ย แล้วก็อาหารเสริม แต่อย่าให้ปุ๋ยเข้มข้นมากนะครับ ให้ อ่อนๆ เราเน้นอาหารเสริม เป็นธาตุอาหารเสริมให้ให้เขา เพื่อที่จะฟื้นตัวแล้วเขาแข็งแรง แล้วก็จะผสมไตรโคเดอร์มาลงไปด้วย เพื่อป้องกันการเกิดโรคเน่าโรคจากเชื้อราต่างๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเลี้ยงตามปกติเลยเหมือนไม้โตก็คือ รดน้ำให้ชุ่มให้กระถางหนัก รอประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน จนวัสดุปลูกแห้งสนิท เราถึงจะรดน้ำอีกที การเลี้ยงแบบนี้จะทำให้ไม้แข็งแรงนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ เดี๋ยวขอตัวไป เปิดถุงต่อก่อนนะครับ ยังอีกเยอะเลย สวัสดีครับ